อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาสรุปผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งของเมื่อวานนะครับ เป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลนะครับ อีกสามนัดก็จะจบลีกแล้วฮะ เมื่อวานนี้มีฟาดแข้ง สี่ คู่นะครับ รวมจากวันศุกร์มาก็เป็น ห้า คู่นะครับ เรามาสรุปทั้ง ห้า คู่เลยครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ ราชบุรีนะครับ เอาชนะ พี ที ประจวบไป สาม ประตูต่อสองนะครับแหมก็ ไปเยือนก็เหมือนเดิมครับ พี ที ประจวบก็ต้อง ตามหา สาม แต้มกันต่อไปนะ พี ที ประจวบสถิตินอกบ้านไม่ดีครับ ไปเยือนใครก็เก็บเก็บได้ไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ว่า ถ้าไปที่สามอ่าวสเตเดียมเอออย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ต่อพิฆาตครับ อย่าไปใกล้ต่อพิฆาตอืมเขามาเลยนะครับ สถิติเป็นตัวบอกครับ แล้วก็ตารางคะแนนเป็นตัวบอกนะครับ เมื่อวานนี้บุรีรัมย์นะครับ ว่าที่แชมป์นะครับ ก็สามารถเอาชนะ ระยอง เอฟ ซี ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เตะที่ ไม่ได้เตะที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะครับ เนื่องจาก ต้องตรวจสอบสนาม มีผลกระทบอะไรหรือไม่ก็เลยมาเตะที่ สนามเขากระโดงนะครับ บุรีรัมย์สเตเดียมนะครับ ท่านนึกภาพก็ ที่ ยู ยี่สิบ ไปลง คัดเลือกกันนั่นแหละฮะนั่นนั่นแหละสนามนั่นแหละฮะบุรีรัมย์เอาชนะระยองไปได้สองประตูต่อหนึ่งที่สนามนั้นนะครับ แล้วก็นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ เปิดสนามเฉลิมพระเกียรติแพ้ให้กับกวางซงมหาภัยไปหนึ่งประตูต่อสี่กวางซงน่าจะรอดแล้วฮะ น่าจะหนีโซตกชั้นมา ได้อย่างแบบ สุดๆเลยครับแอดมินเชียร์นะครับ เพราะว่าทีมภาคเหนือนี่มีสองทีมสามทีมแล้วตอนนี้ไม่อยากให้ตกสักทีมเลย ก็บุรีรัมย์ ว่าที่แชมป์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแหละอืมส่วนเชียงรายนี่ก็หนีตกชั้นได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาใจช่วยนะครับเนื่องจากเชียงรายเนี่ยเจออุปสรรคมาเยอะเลยครับอืมผ่านมาตรงนี้ได้ถือว่าสุดยอดครับ หนองบัวพิชยะเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับ เสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็อุทัยธานีนะครับเปิดบ้านพบกับ บี จี ปทุมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันกับหนองบัวพิชยะแล้วก็สุโขทัยนะครับ แบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนนนะครับ เรามาดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนก็บุรีรัมย์นะครับนำขึ้นมาเป็นสิบแต้มนะครับ แข่งยี่สิบหกชนะยี่สิบเสมอสี่แพ้สองนะครับ มีหกสิบสี่แต้มก็อีกสี่นัดนะครับ อีกสี่นัดกับสิบแต้ม ทฤษฎียังได้อยู่ครับทฤษฎียังได้อยู่แต่ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้แล้วแหละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม สถิติห้านัดเนี่ย ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเนี่ยคือสถิติที่สวยงามของบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์นี่มีคิวดวลแข่งกับ บี จี ปทุมในแมตช์ ช้อปปี้นะครับชิงแชมป์สโมสรอาเซียนอยู่นะครับ แอดมินมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับไปติดตามดูได้เลยครับสโมสรอาเซียนนะครับ แบบเย่าเยือนนะครับรู้สึกว่าบุรีรัมย์จะเปิดจะเปิดบ้าน พบกับ บี จี ก่อนอืม ส่วน บี จี เนี่ย จะไปเปิด บี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์อีกทีในช้อปปี้ครับก็ประมาณเดือน พฤษภาคมนะครับ เลื่อนจาก หมายกำหนดการเดิมเนื่องจาก บุรีรัมย์ติด เอ ซี แอล นะครับถ้วยถ้วยใหญ่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ นัด ที่สองของ ของพรีเมียร์ลีกของไทยลีกนะครับแหมทำไมเนี่ยเช้าๆจะเป็นอย่างเงี้ยนะ แอดมินต้องบอกก่อนนะแอดมินไม่เคยเตรียมตัวนะครับ ในการพากย์เสียงเนี่ย เห็นข้อมูลก็จัดเต็มเลยอะไรประมาณเพื่อจะได้รสชาติแล้วก็ ไม่อยากให้เป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า <laughs> ก็พูดปั๊บลงปุ๊บเลยครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับตามมาห่างๆนะครับ แข่งยี่สิบห้าชนะสิบหกเสมอหกแพ้สามนะครับมีอยู่ห้าสิบสี่แต้มนะครับ ตามหลังบุรีรัมย์มีสิบแต้มนะครับ อันดับที่สามคือ บี จี ปทุมนะครับ วันนี้เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับวันนี้นะครับมีสี่สิบหกแต้มตามมาห่างๆนะครับแข่งยี่สิบหกชนะสิบสามเสมอเจ็ด แพ้หกนะครับมีสี่สิบหกแต้มนะครับ ราชบุรีนะครับมีอยู่สี่สิบสามแต้มนะครับจากยี่สิบหกนัดนะครับ ราชบุรีนี่เก็บสามแต้มได้เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็โอ้ผลงานสวยงามครับแน่ เมื่อใดที่โจนาธานเข็มดีฟอร์มดีเงี้ย ราชบุรีเขาจะมาทันทีเลยครับอ่า สถิติห้านัดล่าสุดเนี่ยแพ้แค่หนึ่งแล้วก็ชนะ ชนะสักสี่โอ้ผลงานดีมากเลยครับราชบุรี เอฟ ซี นะครับอ๋อดีใจกับแฟนบอลราชบุรีด้วยนะครับ อันดับที่ห้าตามมาห่างๆนิดๆนะครับตามมาห่างๆนิดๆแต่ว่าคนละรอบกันนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งอยู่ยี่สิบสี่นัดเองครับ ชนะสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้หกมีสี่สิบแต้มนะครับ ตามด้วย พี ที ประจวบนะครับ อ่า พี ที ประจวบเนี่ย ถ้าว่าไปเยือน <laughs> ออก ออกทะเลไปเลยถ้าถ้าว่าไปเยือนนะครับแต่ว่าถ้าแมตช์เหย้ามาเนี่ยโอ้โหอย่าไปใกล้เขานะครับนะพี่เตี้ยเขาชอบอย่างนั้นจริงไม่ใช่หรอกครับก็คือฟอร์มนักเตะแล้วก็ เวฟุตบอลมันไปทางนั้นจริงๆนะครับอาจจะล้าจากการเดินทางแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเตะอยู่ที่ สามอ่าวสเตเดียมที่ประจวบเนี่ย จะได้บรรยากาศที่คุ้นเคยแผนการเล่นที่คุ้นเคยอะไรประมาณนี้แหละอ่าแอดมิน คาดการว่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ แข่งยี่สิบหกชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้เก้านะครับมีสามสิบเจ็ดแต้ม ตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ดในแข่งยี่สิบสี่นัดเท่ากับการท่าเรืออยู่นะครับตอนนี้ จำนวนแมตช์เท่ากับการท่าเรืออยู่ เมืองทองนี่มี มีสามสิบห้าแต้มนะครับ ตามด้วยสุโขทัยนะครับอาทิตย์นี้เก็บได้หนึ่งแต้มมีสามสิบสี่แต้มเท่ากับอุทัยธานีขออภัยนะครับอันดับที่แปดเนี่ยตามเมืองทองนะครับอุทัยธานีครับอาทิตย์นี้เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับออยู่เหนือสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยประตูจำนวนลูกประตูได้เสียอยู่หกลูกนะครับ แข่งยี่สิบหก <coughs> มีสามสิบสี่แต้มนะครับเท่ากับสุโขทัยอันดับที่เก้าเลยครับอ่า ก็ทั้งสองทั้งสองทีมนี่เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับในอาทิตย์นี้ อันดับที่สิบคือลำพูนวอริเออร์นะครับแพ้รวดสองนัดติดละอืมเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะครับ มีอยู่สามสิบสองแต้มนะครับอ่า ตามมาด้วยเชียงรายยูไนเต็ดนะครับอ่าเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเก็บได้สามแต้มรวดสองนัดละก็ทำให้จากอยู่อันดับที่สิบสามพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเดี๋ยวก็แซงลำพูนแล้วแหละลักษณะนี้นะครับอืมเดี๋ยวก็แซงลำพูนละลักษณะนี้ตอนนี้เนี่ย ตามหลังด้วยจำนวนประตูลูกได้เสียอยู่ก็ก็พอเข้าใจได้นะครับเชียงรายยูไนเต็ดเดี๋ยวว่ากันในฤดูกาลหน้านะครับเป็นทีมที่ใหญ่นะครับ เป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็วิธีการเล่นนี่สุดยอดนะครับ บูมหาภัยว่างั้นนะฮะ อ่าสมกับ กวางซงมหาภัยนั่นแหละอืม อันดับที่สิบสองนครราชสีมาโอ้ต้องชมเชยครับถึงแม้ว่าจะแพ้รวดนะครับแต่ว่าอยู่ในลำดับนี้ในทีมน้องใหม่เนี่ย <coughs> น้องใหม่หน้าเก่าว่างั้นเลย รักษาอันดับไม่ให้อยู่ในโซนตกชั้นได้ถือว่าเยี่ยมนะครับมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัด ชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้สิบนะครับมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับ สวัสดิ์แคสนะครับนครราชสีมา เอฟ ซี อาจจะตกมาจาก กลางตารางมาอยู่ตรงนี้ก็แอดมินก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเนี่ยก็จะไปปลายฤดูกาลแล้วทำผลงานได้ดีนะครับ อาจจะฤดูกาลหน้าอาจจะเสริมนักเตะเข้ามาแล้วก็ เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ ทำให้ สวัสดิ์แคสยืนอยู่ได้นะครับเช่นเดียวกับหนองบัวพิชยะนะครับมียี่สิบเจ็ดแต้มนะแต่หนองบัวพิชยะเนี่ย ยังหายใจแบบ ยัง ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับเพราะว่า ห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่แต้มเดียวนะห่างจากระยองอยู่แต้มเดียวยังชิงกันนะเพิ่นระยองเมื่อวานนี้ไปแพ้บุรีรัมย์ไปหนึ่งประตูต่อสองก็ทำให้ แต้มไม่ขยับนะครับน้องเอาหนองบัวดิขยับมาหนึ่งแต้มเลยครับแข่งยี่สิบเจ็ดชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบสองนะครับมียี่สิบเจ็ดแต้ม ส่วนระยอง เอฟ ซี นะครับแข่งยี่สิบเจ็ดชนะหกเสมอแปดแพ้สิบสามมีอยู่ยี่สิบหกแต้มนะครับ ก็ทั้งสองทีมนี้ไล่กันนะคู่ขี้สูสีดูดีกันอยู่นะครับส่วนนครราชสีมาสวาทแคท กับเชียงรายนี่จะถือว่าผลก็ยังไม่พ้นสักเท่าไหร่นะครับต้องต้องต้องว่ากันไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจาก คะแนนจากห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยไม่กี่แต้มนะครับอืม แล้วก็นครปฐมยูไนเต็ดนะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่านะครับแข่งน้อยกว่าและยองอยู่สองนัดเช่นกันกับขอนแก่นนะครับมีอยู่สิบสองแต้มน่าจะ ทำงบประมาณลงไปสู่ ไทยลีกสองได้แล้วเนื่องจาก อยู่ตรงนี้มานานแสนนานแล้วครับจงอางพยองนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เรามาลุ้นกันว่า ลำพูนวอริเออร์นะครับจะเก็บแต้มได้หรือไม่นะครับอ่าสิบแปดนาฬิกานะครับต้อนรับการมาเยือนของ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับนัดที่แล้วลำพูนแพ้แพ้กับ บุรีรัมย์นะครับแบบนี้จะมาเจอการท่าเรืออีกจะเก็บแต้มได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับลำพูนวอริเออร์ ตามด้วยรองจ่าฝูงครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเวลาเดียวกันนะครับเปิดบ้านกับพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับหากชนะได้ก็จะ คะแนนก็จะลดช่องว่างระหว่างเธอกับฉันลงไปอีกสักน้อยหนึ่งพอได้หายใจหายคอคือเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็นครปฐมพบกับเมืองทองนะครับ สิบเก้านาฬิกา นครปฐมเปิดบ้านอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนครปฐมนี่ก็ต้องการแต้มอย่างสุดๆเลยครับเพื่อหนีโซนตกชั้นนะครับส่วนเมืองทองไม่มีอะไรแล้วแหละน่าจะเตะให้ครบทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไปว่ากันไปผ่าตัดทีม กันต่อไปนะครับ นี่คือ ประจำอาทิตย์นี้นะครับผลบอลต่างๆนานา ของไทยลีกหนึ่งจะอยู่ในสไลด์ที่สอง cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีนะครับติดตามกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ